ทุกคนค่ะไปไปเที่ยวกันวันนี้ลองรถกันอีกแล้วกับช่องคาวาอี้เรื่องรถที่ผู้หญิงก็อยากรู้ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเปิ้ลจะมีพานะกับเจ้าแท้งสามร้อยนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรนะคะพละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร เติมน้ำมันเต็มถังวิ่งได้ไกล เท่าไหร่ แล้วก็สมรรถนะของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ กับแรงม้าที่เราพูดไปนะคะ แล้วก็ถังน้ำมันเขาจุได้ถึง เจ็ดสิบแปด ลิตร ตอนนี้เติมเต็มถังวิ่งมาได้สักประมาณไม่ถึง สี่สิบ กิโล เดี๋ยวไปดูด้านในกันว่าเปิ้ลเซตศูนย์แล้วเนี่ย การใช้รถคันนี้เนี่ยสำหรับผู้หญิงไซส์นี้กับรถทรง boxy จะเป็นอย่างไร ไปเที่ยวกันไปลองใช้รถแบบเต็มๆวันเต็มๆที่กันเลย แล้วก็ไปลองถนนแตกต่างกันขรุขระทางเรียบจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาพูด feeling ให้ฟังกันค่ะ โอเค ทุกคนมาถึงบนตัวรถแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็แวะเติมน้ำมันเต็มถังแล้วก็มีในเรื่องของการเติมลมยางพร้อมในการขับขี่เตรียมรถเตรียม คนไม่ค่อยพร้อมแต่รถพร้อมเนาะมาเดี๋ยวเปิ้ลมีการเซตศูนย์ให้สำหรับเจ้าแถวตัวแท้งสามร้อยตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มนับการเดินทางเติมน้ำมันเต็มถังอยากให้ทุกคนมาดูกันว่าเปิ้ลมีการเซตศูนย์จริงๆแต่กล้องย้ายค่อยๆโฟกัสมานี่มาดูหน้าจอกัน เดี๋ยวเปิ้ลจะมีการเซตศูนย์นะคะโดยทุกคนปรับจากพวงมาลัย นี่พวงมาลัย multifunction ขวามือเห็นไหมเปิ้ลจะกดลูกศรนี้ทีนึงปุ๊บ นี่มี reset เปิ้ลวิ่งไป ยี่สิบสี่จุดแปด กิโลเมตรนะคะอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรความเร็วเฉลี่ยนะเดี๋ยวเปิ้ลจะเซตศูนย์นะ โอเคเลื่อน หลัง reset เปิ้ลทำขับขี่ไป แปดจุดสาม เราจะ reset ใหม่ นี่ reset ไปเลยโอ เค ตอนนี้เนี่ยหน้าจอ reset เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่าเนี่ยน้ำมันเต็มถังเห็นไหม มันวิ่งได้อีก หนึ่งพันกับยี่สิบห้า กิโลเราก็พร้อมแล้วนะคะรถพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันเลยดีกว่าว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันปลายทางก็คือทริปที่เปิ้ลชอบไปบ่อยๆเดี๋ยวมาดูว่ารถคันนี้เนี่ยขอจับ feeling ก่อนว่าขับถนนทางดำแล้วก็ไปถึงที่นู่นแล้วได้เจอถนนขรุขระหรือถนนแบบไหนเดี๋ยวไปดูร่วมพิเศษกันไปพร้อมแล้วไปกันเลย เส้นทางเขาสวยขับขี่ง่ายก็ก็เดี๋ยวไปลุยกันว่าในเวลาที่มันบอกไป สิบเอ็ดโมงยี่สิบเอ็ดนาทีเนี่ยกับระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันต้องเป็นเที่ยงยี่สิบเอ็ดนาทีไม่ต้องถึงเมืองกาญเดี๋ยวใกล้ๆถึงมันจะไปถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่าใช้เวลาประมาณเดียวกันไหมและระยะทางเท่าไหร่นะคะเพราะตอนนี้เนี่ยกิโลเมตรที่เราวิ่งมาเราเซตมาเนี่ยมันอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดห้า เดี๋ยวบวกกันไปเนาะตีเป็นห้าสิบหกแล้วกันเนาะถ้าเกิดเก้าสิบสองกิโลก็ต้องไปบวกอีกห้าสิบ เก้าสิบสองก็เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลใกล้ๆเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงว่าตามเคลมหรือเปล่าแล้วขับขี่สนุกแค่ไหนเดี๋ยวไปดูเส้นทางกันนี่ตากล้องแพนไปนี่ยาวๆอย่างนี้เลย นี่เส้นทางยาวๆอย่างนี้เลยนะคะซึ่งขับขี่ง่ายถนนใหม่น่าขับขี่มากเดี๋ยวขับขี่ก่อนมาสรุปให้ฟัง on road ยาวๆไปเลยที่เมืองกาญจ้าปลายทางทองผาภูมินะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ลอง สถานที่ลับๆมีที่ adventure ตรงไหนเดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ Let's go เลยค่ะลุย เดี๋ยวลอง test ศูนย์ถึงร้อยดู จุจุจุอย่าบอกใครนะว่าเรา test ศูนย์ถึงร้อยบนเส้นทาง เอ็ม แปดสิบเอ็ด ปิดเสียงเพลงก่อนเดี๋ยว YouTube ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวรอรถบัสก่อนนะคะศูนย์ถึงร้อยเขาเคลมไว้ว่า ประมาณสิบสองวิดูว่าไปได้เท่าไหร่นับเพิ่มหนึ่ง สอง สามไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม ประมาณสิบสามวิฮะ <laughs> ประมาณนี้สิบสามวิเพราะว่ามันช่วงแรกอ่ะหนึ่ง สองอ่ะในการทดเกียร์มันค่อนข้างที่จะแบบแรงอยู่นะพอสาม สี่แล้วเนี่ยขึ้นยากนิดนึงเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะลองใหม่แต่เมื่อกี้ลองศูนย์ถึงร้อยโดยการนับปากเปล่าเนี่ยอยู่ประมาณสิบสามวิเกือบสิบสี่วิแล้วกันแต่ที่เคลมเอาไว้ศูนย์ถึงร้อยของแท้งสามร้อยคันนี้เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าสิบสองวิอ่ะ ก็ก็ประมาณนี้ถือว่าไม่เร็วเพราะว่ามันต้องแบกน้ำหนักเพราะรถมันขนาดไหนขนาดใหญ่ด้วยก็ประมาณนี้นะคะขับขี่ปลอดภัยกันทุกคนต้องขับขี่ในพื้นที่ปลอดภัยด้วยไปไปกันต่อค่ะ เทรนเทรนทุกคนค่ะตอนนี้ เรากำลังจะลง เส้นทาง เอ็ม แปดสิบเอ็ด แล้วนะคะเหลือระยะทางเพียงไม่ถึงห้ากิโลมาดูเส้นทางกันค่ะถ่ายป้ายทันไหมนี่ทางออกซึ่งตอนนี้วิ่งฟรีอยู่นะคะนี่ค่ะระยะทาง วิ่งง่ายมากโอเคหน้าจอจะสั่นๆหน่อยนะคะเส้นทางสวยมากขับขี่ง่ายมากนี่ ความเร็วเนี่ยก็ยังจำกัดอยู่นะคะเขาจำกัดไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่บอกเลย confirm เลยว่าเส้นทางนี้สวยมากๆใครที่จะมาเมืองกาญจน์นครปฐมราชบุรีเนี่ยสำหรับใครที่จะต้องการย่นระยะทางแล้วก็เป็นเส้นทางที่แบบขับง่ายเส้นทางแบบยังไม่มีหลุมไม่มีบ่อมันใหม่มากจริงๆเนี่ยก็แนะนำเลย เอ็ม แปดสิบเอ็ด สำหรับใครจะเดินทางมาเมืองกาญจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เราออกซ้ายค่ะนี่ เปลี่ยนสารถีคนขับเพราะว่าอยากเป็นผู้โดยสารตอนข้างบ้างสำหรับบนแท้งสามร้อยเดี๋ยวเปิ้ลมาสรุปในเรื่องของเวลาเมื่อกี้เนี่ยเราขึ้นมาเนี่ยเอ่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบเอ็ดนาทีนะคะตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะลงทางออกที่จะออกที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะตอนนี้เวลาเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันที่เอ่อ Google Map เลย เวลาตอนนี้ ค่ะ เที่ยง สิบสี่ นาทีซึ่งเขาเคลมไว้ว่าจริงๆประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่เมื่อกี้เปิ้ลแอบใช้แบบเอ่อ performance ของรถก็คือว่าแอบเหยียบเร่งดูก็ไม่ดราม่ากันนะเพราะเปิ้ลลองลองเร่งดูว่าเป็นยังไงกันบ้างคือความเร็วเท่าไหร่แล้วก็ศูนย์ถึงร้อยเปิ้ลทำได้อยู่ที่ประมาณ สิบสาม วินาที คืออันนี้เป็นการ test ในเรื่องของสมรรถนะของรถแล้วก็มันต้องอยู่ตามกำลังของคนขับด้วยเนาะแล้วก็เส้นทางที่เปิ้ลขับเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเปิ้ลดูถึงเรื่องความปลอดภัยมันออกได้นะก็ไม่ดราม่ากันใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเฮ้ยถือว่าเร็วมากๆสำหรับเส้นทาง เอ็ม แปดสิบเอ็ด ย่นเวลาแล้วก็ประหยัดในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าเวลาในการใช้การขับขี่ไปถึงปลายทางได้เร็วขึ้นก็เป็นเส้นทางที่ดีค่ะแนะนำ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ตอนนี้ย้ำนะคะประชาสัมพันธ์ว่าเปิ้ลดูใน Google เนี่ยเขาบอกว่าสามารถใช้เส้นทางนี้ได้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด นะคะก็ลองมาใช้ดูแล้วก็ใช้ใน ความเร็วที่ค่ากฎหมายกำหนดนะคะทุกคนนะก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อติดตามกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะเดินทางมาถึงแล้วนะคะกับแท้งสามร้อยนะคะตัวเครื่องยนต์ดีเซลค่ะซึ่งด้านหลังเนี่ยเป็นแพที่เราจะมาท่องเที่ยวกันแต่ช่วงนี้น้ำขึ้นก็เลยจะเปลี่ยนแผนนิดนึงติดตามต่อว่าแท้งของเราจะไปดูที่ไหนต่อรับรองว่าสนุกแน่นอนพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะแทนแทนทุกคนค่ะเซอร์ไพรส์กว่า เราไปเจอเส้นทางอีกหนึ่งเส้นทางที่มาร่วมพิสูจน์รถตัวแท้งสามร้อยดีเซลนะจ๊ะสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เทอร์โบ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเปิ้ลกำลังขึ้นไปที่ปีล็อกจังหวัดกาญจนบุรีนะคะเส้นทางที่เราจะทำ challenge พิสูจน์โค้งสามร้อยเก้าสิบเก้าโค้งจะบอกว่านั่งหลังไม่ได้แย่นะคะช่วงล่างเขาค่อนข้างที่จะซับแล้วก็ไม่ได้โคลงเคงจนปวดหัวนะตอนนี้ก็สลับขับกับ สมาชิกที่เรามาด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายในเรื่องของ location แล้วก็แผนที่ดูว่าโค้งเขาแบบค่อนข้างเยอะจริงๆครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองที่ขึ้นมานะคะซึ่งรอบนี้เนี่ยจะเป็นรอบกลางวันละไม่ได้รอบกลางคืนซึ่งทางสถานที่ที่ปีล็อกเนี่ยเขาแนะนำเลยว่าการขึ้นมาท่องเที่ยวที่ปีล็อกเนี่ยควรขึ้นมาก่อนสี่โมงเย็น เพราะสาเหตุอะไรหนึ่งสำหรับคนที่ไม่ชำนาญทางนะคะก็คือว่าโค้งเขาค่อนข้างเยอะอย่างที่บอกไปว่าสามร้อย เก้าสิบเก้า โค้งนะคะ แล้วการเดินทางเนี่ยก็ คนที่ไม่ชำนาญเส้นทางเนี่ยอาจจะได้ในเรื่องของความเร็วเนี่ยได้ไม่เกินสัก แปดสิบ เพราะว่าโค้งค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดจริงๆ ทุกคนดูจากแผนที่ที่เปิ้ล insert มาให้ดูเนาะเขาค่อนข้างที่จะแบบซ้ายขวาซ้ายขวาหักศอกเลย อาจจะใช้ความเร็วได้ไม่เยอะ และระหว่างเดินทางเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของการทำเส้นทางปิดถนนเหลือหนึ่งเลน ซึ่งตอนนี้เราที่เราเจอกันเนี่ยหนึ่งจุดแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อช่วงมิถุนาที่เขาทำอีกหนึ่งเส้นทางที่ปิดเหลือเลนเดียวเนี่ย จะทำสำเร็จหรือยังอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ และเกี่ยวอะไรกับการที่ต้องเข้ามาก่อนสี่โมงเย็นก็คือว่า คือหลังสี่โมงเย็นเนี่ยเส้นทางนี้เนี่ยเขายังเป็นเส้นทางธรรมชาติ อาจจะมีน้องช้างป่าออกมา ซึ่งต่างคนต่างตกใจทำอะไรไม่ถูก หรืออันดับที่สองก็คือว่าถ้าเกิดรถของคุณเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็จะได้รับการช่วยเหลือที่อาจจะช้าหน่อยนะ ก็ยังไงใครมาเที่ยวที่ปีล็อกก็รีบเดินทางมา ตอนนี้ทางสะดวกสบายค่ะ ได้ฟังรุ่นพี่เล่าให้ฟังว่าเมื่ออดีตเนี่ยทางที่ยังเป็นลูกรังนะ แต่ตอนนี้เจริญแล้วก็ยังเป็นเป็นถนนที่เป็นคอนกรีตแล้ว แต่อาจจะมีในเรื่องของถนนทรุดบ้าง ก็ใครอยากมาท่องเที่ยวก็ใช้ความระมัดระวังหารถพาหนะดีๆสักหนึ่งคันค่ะเดินทางมา ซึ่งปีล็อกมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวติดตามเปิ้ลไปพร้อมๆกัน
สวัสดีปีล็อก อีต่องปีล็อกค่ะ ทุกคนค่ะ เรามาถึงแล้วค่ะ ที่อีต่องปีล็อกนะจ๊ะ กับรถพาหนะที่เราบอกกันไปว่าแท้งสามร้อยจ้า
ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านอีต่องที่ปีล็อกนะคะไปเดี๋ยวพาชมเมืองที่นี่เนี่ยอากาศเริ่มดีแล้ว ทั้งตอนเช้าและกลางคืนเนี่ยจะมีทะเลหมอกเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศ signature บ้านพักริมทางนะคะ แล้วก็ของขายต่างๆ เยอะเลย ซึ่งก็เป็นของแบบชาวบ้านชาวบ้านนะคะ ของกินเนี่ยเดี๋ยวเราคิดไว้แล้วว่าเราจะหากิน เขาเรียกว่าอาหารพื้นถิ่นของเขาก่อน เยอะเลยอะพลังใบเอาไหม <laughs> แล้วก็มีในเรื่องของที่เขาชอบกินกันที่นี่นะ ก็คือหมูกระทะ พวกชาบู ชาบูน้ำดำหม่าล่า แล้วก็มีอาหารพม่าขายด้วย ก็เลือกกินเอา ใครที่บอกว่าอยากลองของแปลกก็ลองทานอย่างนี้ก็ได้ ร้านค้าก็จะขายของเยอะเลยนี่ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาฝั่งนี้ ร้านของฝาก นี่สีสันเยอะแยะมากมาย และก็ที่ดังในโซเชียล นี่ ฮักวีลอ พี่โอนี่ยังไม่หมดนี่ อีกหนึ่งร้านต้องขยับแล้วแพนกล้องมา คนใน TikTok ที่มาเที่ยวที่อีต่องเนี่ยเขาจะชอบทานกาแฟกัน แต่มื้อดึกนี้คงไม่ทานแล้วก็จะเป็นหมูกระทะแทน ชื่อกาแฟสด ปีล็อกตอกแตก เขาว่าต้องมากิน ต้องมากินแล้วต้องมานั่งถ่ายรูปสวย
จุดเช็คอิน
จุดเช็คอิน คือถ้าเกิดได้มาถ่ายจุดต่างๆ ตรงนี้แล้วเนี่ยก็คือ เราถึงที่หมู่บ้านอีต่องปีล็อกแล้วค่ะ เงาข้างหลังไหมคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุด signature ต้องมาถ่ายรูป ต้องมา checkpoint ต้องมาเขียนป้ายไม้นะ แล้วก็ต้องเช่าตะเกียงแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆเหมือนนางแบบด้านหลังนะ เพราะว่าจะเป็นวิวแบบ signature ว่าถ่ายที่นี่แล้วจะถึงอีต่องปีล็อกค่ะไปเดี๋ยวไปถ่ายรูปเล่นกันก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกลับมาอีกครั้งแล้วแนะนำน้องหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ที่นำถ่ายรูปแล้วก็แนะนำที่เที่ยวชื่ออะไรครับ
ชื่อนัทครับ
มีช่องทางในการดูผลงานอะไรยังไงบ้างบาบา
ก็มีครับถ้าเป็นนัด ก็ถ้าเป็น TikTok ครับเป็นนัทศิลทันนะครับพี่แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเพจทางบ้านฟ้าก็เป็นเที่ยวไปกับนัทเลยครับ
แล้วถ้าเกิดสมมติว่า signature ที่นี่ของอีตองอ่ะ อยากให้เชิญชวนว่าอะไรที่น่าสนใจที่สุด
ก็ถ้าเกิดเป็นช่วงค่ำอะครับเป็นถ่ายรูปคู่ตะเกียงนะครับพี่แล้วก็ตะเกียงเช่าตะเกียงเงี้ยถ่ายรูปอัดกรอบได้นะครับเป็นสีขาวของพี่ชายได้เลยนะครับหรือว่าตรงหน้าเมนนิ่งก็ได้เหมือนกันนะครับพี่น้องกัน
อ่า แต่
ก็เลือกได้ดูได้เลยนะครับก็ดูได้เลยตามผลงานได้เลยถ้าเกิดของพี่ชายก็เป็นเที่ยวไปกับนัท
ใครบอกว่า ไม่รู้จะมุมไหนก็มาถามหาได้เลย
อ่าใช่พี่ก็คือ อยู่ตรงเนี้ยถ้าอยากเจอก็อยู่แถวเนี้ยครับพี่ไม่น่าไมนิ่งก็ตรงสะพานนะครับก็จะป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้นะครับ
โอเค ตามนี้เลยฝากติดตามน้องด้วยนะคะบาย
ได้ครับ ขอบคุณครับ
แวะซื้อหม่าล่าก่อนเข้าห้องค่ะ
รินเข้ามารินเข้ามารินเข้ามาเอ้า กับเพลงหนาวนี้พี่ตายแน่ฮะกับทีมงานนก
เป็นร้านหม่าล่าที่เพลงมันมาก ระหว่างรอออเดอร์ก็เต้นได้ออกกำลังกายได้ <laughs> ฮัลโหล day สองค่ะทุกคนตอนนี้ ให้เห็นโฉมหน้าสมาชิกนะคะที่เราหลอกมา production ภาระ production
อันนี้ผู้ถูกหลอก
<laughs> ตอนแรกเราจะไปเที่ยวไหนกันนะคะ
จะไปลงแพค่ะแล้วก็เตรียมอุปกรณ์มา
ค่ะเล่นน้ำ
ก็จะมีชูชีพ
เอาอะไรมาบ้างอืม
มีรองเท้าเดินในน้ำพร้อมมากเลยจะดำน้ำเล่นน้ำในมันจะเป็น
อ่า มีรองเท้าเดินในน้ำด้วย
ใช่ มันจะเป็นเหมือนที่ดูในรีวิวเป็นบึงเป็นอะไรสักอย่างเห็นไหม
ก็จริงๆมันจะอยู่ในเขื่อนเลยแพที่เราจะลงนะอ่า
อ่าอ่าเป็นเขื่อนใช่ สุดท้าย
เจอภูเขา
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ภูเขาล้วนๆตอนนี้เราอยู่ที่ <laughs> หมู่บ้านอีต่องปีล็อกกันนะคะ
เออ
ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะดูว่า เส้นทางคือเมื่อไหร่ที่เอารถมารีวิวจะต้องเจอฝนเจออุปสรรคตลอดเดี๋ยวเปิ้ลจะดูว่าเปิ้ลจะขึ้น routing ที่ไป เนินช้างศึกได้หรือเปล่าก็จุด signature อีกหนึ่งที่ที่อีต่องนะคะจริงๆอ่ะเขาจะแนะนำให้ไปดูตอนเช้าๆเพื่อไปดูหมอกลงทะเลหมอก รถคันนี้จะผ่านพ้นไปได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวไปดูกันขอบคุณสมาชิกที่แบบมาสร้างสีสันแล้วก็มาช่วยกันขับขี่รถรีวิวรถเฮ้ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยพี่โอได้ขับในช่วงสั้นๆช่วงหนึ่งเป็นไงบ้างรถคันนี้
คือโอเคตรงที่ว่า
on road มา
ใช่มันเป็นหนึ่งดีเซลที่เราไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้แล้วมันมีช่วงที่เจอโคลนมันสามารถบิดเป็นสีได้เลยขับสีได้ได้เลย
อืม ความเร็วเท่าไหร่นะตอนนั้น
ก็ต้องไม่เกินเออหกสิบ
อ่า
ถึงแปดสิบอยู่ในช่วงหกสิบถึงแปดสิบสามารถที่จะ
เพราะไม่งั้นมันก็จะฝืนๆขืนๆเนาะมันก็ไม่ได้
ใช่มันโอเคมากเลยแต่ว่าถ้าขับปกติขับสองก็คือถามว่าใช้ได้ได้ดีเลยแหละในในราคาแล้วก็ในรุ่นของเขานี่ถือว่าใช้ได้มีการกระด้างนิดๆน้อยมาก
ค่ะ อืม ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในการขับขี่แท้งสามร้อยดีเซลตัวนี้เลย
ใช่ใช่ใช่คือมองมาแล้วแบบเออพอได้ลองจริงๆเฮ้ยมันได้นี่หว่า
แล้วในเรื่องของตัวนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนไอ้ recap ให้ฟังก่อนว่าเป็นตัวเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เทอร์โบนะคะโดยกว่าแรงม้าสูงสุดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ม้า
อืม โอ
แรงบิ้ด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรรู้สึกว่าสมรรถนะเนี่ย
ขับดีมาก
การเร่งแซงเป็นไงบ้าง
ดีเลยเร่งแบบขึ้นตอนแรกคิดว่าขับรถไฟฟ้า
เอาจริงแต่นี่เป็นน้ำมันเลยนะดีเซลนะสันดาปนะ
จริง อ่าพอมาบอกว่าเป็นดีเซลบอกโอ้ยโอเคมากเลยอะแบบเร่งขึ้นทันใจเลย
อ่าอ่ะ
สรุปรวมก็ให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปเลย
โอ้ให้คะแนนสู
<laughs>
ง
ได
นี่แค่ on-road อ่ะเดี๋ยวเราจะไปหาออฟโรดดูบ้างว่า
้
feeling จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีกันค่ะไปกันค่ะ ขับสี่แล้วค่ะ
ขับสองปกติเลยพี่ ทางมันปกติเลยพี่ตอนเนี้ยเข้าเกียร์หมดละ เขามาดันไปหมดแล้วพี่ มันสไลด์มันเป็นดิน
อืม
ดินแดงพี่
โอ้โห
ไม่มี
อุ้ยผ่านได้สบายเลยพี่รถโอเคมาก
กูยังอยากจะอยู่ถึงหกสิบนะ
โว้ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคนที่นี่นะคะตอนนี้เนี่ยมันอยู่กันบน เนินช้างศึกนะคะที่ปีล็อกจังหวัดกาญจนบุรีกับพาหนะคันนี้เลยค่ะเจ้าตัวแท้งสามร้อยดีเซลนะคะซึ่ง recap ตัวข้อมูล สองจุดสี่ เทอร์โบนะคะแรงม้าหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าแรงบิดสี่ร้อยแปดสิบนิวตันเมตร เมตรด้วยการขับขี่ของเปิ้ลซ่าก็เปิดตัวโฟร์ไฮขึ้นมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยเปิ้ลอยากให้คุณเนี่ยต้องจองไกด์นะในการที่จะขึ้นมาเพราะว่าเส้นทางเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแคบแล้วก็จะเจอทางที่เป็นออฟโรดที่ยังไม่ได้สมบูรณ์เนาะรถเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของ performance ที่ดีเหมือนกันมาดูร่องรอยตากล้องเข้ามาใกล้ๆให้เห็นร่องรอยว่าเมื่อกี้เนี่ยเราแอบแบบ ลงไปในทางที่เป็นออฟโรดล้อก็จะแบบว่ามีรอยโคลนปะปนมาบ้างนะคะซึ่งได้ขึ้นมาแล้วก็โคตรที่จะมีความสุขเลยรถคันนี้มาถึงจริงๆนี่ค่ะร่องรอยของอารยธรรมบันดงบันไดจากสีดำเนี่ยกลายเป็น <laughs> คราบโคลนอย่างนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและทุกคนจะหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยนั่นคือ นี่ วิวด้านหลัง สวยมากแล้วก็น้องที่เป็นไกด์แนะนำนะเราจะเห็นประเทศเพื่อนบ้านตรงนี้เลยนะคะถูกไหม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดดูสวยๆอ่ะมาดูดาวนี่มันจะมีข้างบนอย่างนี้อีกเราจะเห็นประเทศเพื่อนบ้านของเราเลยเฮ้ยฝั่งนี้เหรอนี่ประเทศเพื่อนบ้านของเราเลยสวยอ่ะ สวยอ่ะสวยอ่ะหายเหนื่อยเลยอ่ะสวยจริงนี่ว่ามาจริงๆมาพี่แท้งสามร้อยซึ่งเราอุ่นใจได้เลยเขามีล้ออะไรที่ใช้งานได้จริงแต่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้หรอกนะ นะตามนั้นนะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองหาพาหนะดีๆนะคะสำหรับการท่องเที่ยวเนี่ยเปิ้ลก็พยายามที่จะเอารถที่มีเอ่อ performance ดีๆ แล้วลองขับขี่ว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า สมรรถนะ ทัศนวิสัยการขับขี่ต่างๆ เป็นอย่างไร on road ขับขี่ในเอ่อในเมืองได้ไหม off road เป็นยังไงบ้างทำได้ทำถึงจริงๆ ที่นี่ค่ะเนินช้างศึกค่ะ ก็ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะมาท่องเที่ยวได้ เดี๋ยวเปิ้ลจะขึ้นตัวข้อมูลสำหรับ น้องไกด์ที่สามารถสอบถามได้ว่ามาที่นี่วางแผนยังไงอากาศเป็นยังไงท่องเที่ยวที่ไหนดีแนะนำให้ด้วยแต่ตอนนี้เดี๋ยวเปิ้ลขอไปเดินเล่นพักผ่อนที่นี่ก่อนนะคะเก็บบรรยากาศมาให้ดูประมาณนี้เลย ว้าวสีเขียวสวยมากเลย เปิ้ลซ่ามาแล้ว
อยู่เค้กร้านปะเก็น signature ของอีตอง คำแรกเป็นแล้วเป็นไงบ้าง
อืมก็
อ๋อ
อืมเนื้อเค้กอร่อย
ออกกล้องก็อร่อยเฉยเลย
เนื้อเค้กก็ไม่แต่อันนี้มันอมเปรี้ยวแต่แรกไม่รู้อะเขาบอกมัน
เป็นเลมอนด้วย
อืมเนื้อโอเค
ตามนี้นะตอน
เดี๋ยวต้องลองกาแฟ
ไม่มีกาแฟเขาจะมีเสิร์ฟเป็นชา
อืม แต่เนื้อเค้กแน่นนะเนื้อแน่น แต่อันเนี้ยเนื้อเขาแน่นๆอ่ะขอชิมกาแฟ
โอเคทุกคนค่ะตอนนี้เปิ้ลอยู่กันที่จุดชมวิวนะคะระหว่างทางของการเดินทางขึ้นในส่วนของตัวอีต่องหมู่บ้านอีต่องปีล็อกนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยทริปนี้ฟินมากๆก็เลยเก็บบรรยากาศสวยๆนะคะระหว่างทางซึ่งตรงนี้เนี่ยทุกคนถ้าเกิดใครขึ้นมาเที่ยวตามรอยเปิ้ลนะที่หมู่บ้านอีต่องปีล็อกเนี่ยก็อยากให้มาท่องเที่ยวกันแอบมาดูตรงนี้พอดีว่างพอดีเลยก็จะเป็นจุดวิวต่างๆที่ ให้คุณได้แบบมาชาร์จพลังได้เต็มที่นี่วิวแค่ส่วนหนึ่งนะก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่คุณได้เห็นกันก็คือวิวที่เนินช้างศึกยังมีในส่วนของอุทยานของทองผาภูมิด้วยและในมีในส่วนของที่เป็นน้ำตกจกกระดิ่งด้วยแต่เมื่อกี้เลยทางเข้าแล้วเอาเป็นว่ารถพาหนะคันนี้สำหรับเจ้า ตัวแท้งดีเซล สองจุดสี่ เทอร์โบนะคะ refer ในเรื่องของสมรรถนะของรถก่อนว่าอยู่ที่แรงม้าหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าแรงบิดสูงสุดถึงสี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรและเปิ้ลนะคะเติมน้ำมันมาเต็มถังนะซึ่งถังจุน้ำมันอยู่ที่เจ็ดสิบแปดลิตรเนี่ยวิ่งได้ไกลเจ็ดร้อยเอ้ยไม่ใช่สิวิ่งได้ไกลพันกว่ากิโลนะซึ่งตอนนี้เราไม่มีการเติมน้ำมันกลับเลยตอนนี้เดี๋ยวเปิ้ลมุ่งหน้าเดินทางไปที่ทองผาภูมิต่อแล้วก็ขอไปพักผ่อนชาร์จพลังแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพนั่นเองใครที่อยากเดินรอยตามเปิ้ลลองหารถดีๆสักหนึ่งคันนะคะมาท่องเที่ยวเจอวิวอย่างนี้เจอวิวอย่างนี้มาชาร์จพลังให้เต็มที่กันได้เลยซึ่งก็อยากจะแนะนำเลยว่ามุมถ่ายรูปเดี๋ยวให้สามร้อยหกสิบองศาก่อนปิดก็มาท่องเที่ยวกันนะตามรอยมาได้เลยหารถดีๆหนึ่งคันแต่ว่าคุณต้องเตรียมความพร้อมในเรื่องของตัวเราเองแล้วก็ตัวของพาหนะของเราที่เดินทางมาด้วยเอาเป็นว่าทิ้งท้ายแค่นี้ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้เปิ้ลด้วยนะคะคาวาอิเรื่องรถที่อยากรู้วันนี้ลาไปแล้วค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ให้ข้อมูล นิดนึงก่อนที่จะต้องเติมน้ำมันกลับนะคะ ตอนแรกปิดคลิปไปแล้ว แต่ลืมไปว่าลืมให้ข้อมูลไปว่า สำหรับการขับขี่เนี่ยตัวรถยนต์ที่เป็นตัวรถยนต์ใหม่ที่เป็นแท้งสามร้อยที่เป็นกระแสณตอนนี้นะคะสำหรับตัวแท้งสามร้อยเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เทอร์โบนะคะ ที่รถคันนี้เนี่ยเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ลิตร แล้วก็ก่อนที่เราจะใช้งานเนี่ยรถมันจะวิ่งได้อยู่ประมาณเคลมไว้อ่ะพันนิดๆพันกิโลนิดๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทั้งทริปเนี่ยเปิ้ลจะมาเล่าให้ฟังว่าเปิ้ลขับขี่ไปเท่าไหร่ และตามที่มันขึ้นมาตรวัดตอนที่เรารับรถแล้วเราก็เซ็ตเรียบร้อยเนี่ยว่าเติมเต็มถังมันวิ่งได้พันโลเนี่ยมันวิ่งได้จริงไหมกับน้ำมันหนึ่งถังมาพร้อมไหมมาดูกันหน้าจอฟึบ ตอนนี้อยู่ปั๊มเชลนะแอบหวาดเสียวแอบหยุดไหวหายใจเพราะว่าเราเพิ่งลงจากตัว เอ็ม แปดสิบเอ็ด นะคะมาลงทางรัตนาธิเบศร์แล้วก็ลงมาเรียบร้อยก็มา standby อยู่ในปั๊มน้ำมันข้างหลังเลยสีเหลืองนี้นะเดี๋ยวมาดูหน้าจอกันว่าหนึ่งถังเหลือเท่าไหร่แล้วขับขี่เท่าไหร่หนึ่ง สอง สามเห็นตัวเลขไหม เปิ้ลวิ่งไปทั้งหมดเนี่ยเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดกิโลซึ่งก่อนหน้านี้เปิ้ลวิ่งไปแล้วประมาณห้าสิบโลนะบวกไปแล้วกันเพราะว่าเปิ้ลไปรับเพื่อนสมาชิกที่ไปด้วยกันเนี่ยคือตั้งแต่จุดรับรถไปยัง สุวินทวงศ์ก็ไปกลับอีกประมาณอุ้ยต้องมีหกสิบกิโลถ้าเกิดบวกไปก็วิ่งได้แปดร้อยโลนะแล้วเปิ้ลก็เซตศูนย์ใหม่และขับไปยังอีตองปีล็อกทองผาภูมิซึ่งจนถึงปั๊มน้ำมันตอนนี้เราลง เอ็ม แปดสิบเอ็ด มาแล้วเนี่ยเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดบวกอีกสักหกสิบกิโลเนาะที่เราลบไปแล้วก็เซตศูนย์ใหม่เนี่ยก็ประมาณแปดร้อยสี่สิบกิโลแปดร้อยสี่สิบเจ็ดโลเฮ้ยถือว่าได้เยอะ ตอนนี้น้ำมันเนี่ยถ้าเกิดแปดร้อยสี่สิบกิโลเขาบอกว่าวิ่งได้อีกเห็นไหมตัวเลขหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กิโลรวมไปอีกสี่เป็นเก้าร้อยสี่สิบ เก้าร้อยสี่สิบบวกอีกยี่สิบสี่เป็นเก้าร้อยหกสิบสี่ถือว่าเฮ้ยตรงตามเคลมทุกคนแต่จริงๆเนี่ยตัวเลขที่ถังน้ำมันเนี่ยที่มันโชว์ไฟส้มเนี่ยมันโชว์เนี่ยตัวเลขหนึ่งร้อยหกสิบหกกิโลเนี่ยไฟส้มก็ขึ้นแล้วซึ่งปกติเนี่ยเปิ้ลจะไม่มีนิสัยที่ว่าต้องรอให้ไฟส้มขึ้นเพราะเรากลัวว่าเครื่องยนต์มันจะเสียปั๊มติ๊กมันจะเสียอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เนี่ยเฮ้ยเราก็อยากรู้ว่าระยะทางมันจะถึงแล้วนะอีกหน่อยนึงนะเอาเป็นว่าใครก็อย่าสุ่มเสี่ยงแบบเปิ้ลแล้วกันเนาะแต่เปิ้ลอยากจะทำ challenge ว่าเฮ้ยน้ำมันเต็มถังของแท้งสามร้อยเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะซึ่งก็โดยรวมเนี่ยเปิ้ลขับขี่นะก็แปดร้อยสี่สิบกว่ากิโลถือว่าทำได้นะแล้วก็น้ำมันเนี่ย ที่อยู่ในตัวถังรถเนี่ยมันยังเหลืออีกหนึ่งร้อยยี่สิบสามกิโลแต่ไม่เสี่ยงแล้วค่ะกลัวถ้าเกิดเราต้องขับขี่คนเดียวเนี่ยเป็นผู้หญิงด้วยเนี่ยปกติเนี่ยเหลือสองขีดมันก็เติมแล้วค่ะเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยไม่อยากเป็นผู้ประสบภัยนั่นเองโดยรวมสำหรับการขับขี่นะเพราะว่าหลายคนเนี่ยถ้าเกิดขับขี่เนี่ยก็ต้องอยู่ที่พฤติกรรมอีกแล้วทริปนี้ของเราอ่ะทุกคนอย่างที่เห็นกันเนาะมันขึ้นไปเนี่ยคือจุดสูงสุดผ่านโค้งที่ปีล็อกอีตองหมู่บ้านอีตองปีล็อกจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยสามร้อยเก้าสิบเก้าโค้งและพาไปเที่ยวเนินช้างศึก ซึ่งเขาเป็นทางชัน แล้วก็มีทางออฟโรดด้วย เราต้องใช้พละกำลัง แล้วก็มีการเปลี่ยนโหมดจากเอ่อ two high ขับสอง มาเป็นขับสี่ four high แล้วแอบใช้ four low ด้วย ซึ่งใช้ครบในการขับขี่ในโหมด normal แล้วก็แอบมีเล่นเป็น manual ได้ด้วยสำหรับเกียร์เก้าจังหวะมันก็แอบ manual นิดนึงลองดูว่าเฮ้ยมันใช้งานยากไหมก็ง่ายนะก็โดยรวมหนึ่งถังยังเหลือ แปดร้อย กว่ากิโล และยังเหลือติดถังน้ำมันอีกหนึ่งร้อยยี่สิบสามโลประมาณนี้ และเพื่อนๆคนอื่นขับแล้วเป็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์มาให้ฟังกันบ้างนะคะวันนี้จบคลิปแล้วสำหรับทริปพาหนะคู่ใจพาท่องเที่ยวนะคะกว่ากว่าเก้าร้อยโลนะประมาณนั้นเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยขอนอนพักผ่อนแล้วก็ต้องขับขี่ไปเติมน้ำมันล้างรถแล้วก็เอารถไปคืนแล้วนะคะคลิปหน้าฝากติดตามว่าจะเป็นการขับขี่รถนะรุ่นไหนอีกประมาณไหนแล้วแกล้งรถยังไงสภาพถนนยังไงขับขี่สนุกไหมผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเปิ้ลจะผ่านพ้นไปได้หรือเปล่าฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ลาแล้วจริงๆขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายจิ๊บนะ